เรื่องนี้ต้องถึงอาจารย์วิโรจน์
อืม
เพื่อให้ที่จะให้อาจารย์วิโรจน์มาให้ความรู้กับเราว่า เราจะต้องตั้งรับยังไง เอ่อ เตรียมตัวยังไง
อืม
แล้วผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับบ้าน
อืม
ๆ อย่างเราอะ มันต้องยังไงอาจารย์
โอ้โห
อืม
คือหนึ่งเลยล่ะ ผลกระทบแรกเลยนะครับ จากการขึ้นอัตราภาษีเราติดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า fifteen dirty dirty fifteen คือประเทศที่ได้เปรียบนะครับ
ครับ
เขาใช้คำว่าเอาเปรียบในแง่ของการค้านะครับ
อือฮึ
กับสหรัฐอเมริกานะฮะ
ครับ อา
แล้วก็มีสูตรคำนวณนะครับ
ๆ
ก็คือเอาที่เราได้ดุลลบกับที่เขาได้ที่เขาที่เราส่งออกไปลบกับที่เขานำเข้ามานะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเราได้ดุลอยู่เนี่ยจากตัวเลขทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณสัก
อา
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้
โอ้โฮ
คิดครึ่งเดียวก็เป็น สามสิบหก
ครับ
เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้มันก็จะทำให้ส่งผลกระทบแรกเลยก็คือสินค้าที่ส่งออกไปอเมริกานะครับ
อืม ๆ
คิดเป็นมูลค่าเนี่ยเท่าที่มีการประเมินกันก็ประมาณสัก
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกนะครับ
ครับ
อือฮึ
ก็คือประมาณ หนึ่งล้านล้านบาทนะครับ ก็คือจากสินค้าที่เราส่งออกอยู่แล้วเนี่ยไปคำนวณบวกขึ้นไปอีก
อืม
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะกลายเป็นเม็ดเงินประมาณนี้นะครับ ก็ส่งผลให้
อือฮึ
อืม
จี ดี พี ปีนี้นะครับ น่าจะเติบโตต่ำนะครับ
อืม
อืม
อาจจะที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เล็กๆอะไรประมาณนี้นะฮะ
สองอา
จากที่
ครับ
รัฐบาลตั้งใจไว้ว่าอยากให้โตสัก สามเปอร์เซ็นต์
อาจารย์
ใช่
อันนี้ก็จะทำให้
พงขออนุญาตแปลไทยเป็นไทยคือขายของ
ได้ครับผม
สมมุติว่าเดิมทีเราขายของให้อเมริกาเนี่ย อ่าได้ครั้งละหนึ่งพัน
หนึ่งร้อยบาท
บาท เอ่อ หนึ่งร้อยบาท
อ่า let's say
ปกติได้ หนึ่งร้อยบาทรอบเนี้ยขายของเท่าเดิมอาจจะได้แค่
อ่าตอนนี้
ห้าสิบ บาท ถูกต้องไหมครับ?
ไม่ใช่ครับ ก็คือต้องขายไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก บาท
อ๋
อ๋อเพราะมันบวกภาษี
ที่เหลือเป็น
อ
เพิ่มขึ้นไป
อ่า เป็นภาษีเพิ่มขึ้นไปครับผม
อืม ๆ อืม
อ๋อ
นะมันก็จะทำให้
โอ้โฮ
อ่า ส่งผลต่อ demand ของตลาดสหรัฐเนี่ย ส่งผลกระทบไหม ก็
อืม
อือฮึ
คือว่าผู้บริโภคสหรัฐเองเนี่ยต้องซื้อของแพงขึ้น
อืม
อือฮึ
นะครับ เมื่อซื้อของแพงขึ้นปั๊บเนี่ย ถ้ากำลังการบริโภคเขาลดลง ก็จะส่งผลต่อศักยภาพในการส่งออก ก็คือความต้องการหรือ demand ของสินค้าของไทยก็จะลดลงนั่นแหละ
อือฮึ
อืม
นะฮะ
อืม
อืม
ทีนี้
อาจารย์แต่ตัวเลขเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ผล
เนี่ย มัน make sense ไหม เพราะว่าวันนี้ก็มีการถามคุณอิ๊งด้วยเหมือนกัน คุณอิ๊งบอกว่า โอ้ เดี๋ยวมันเหมือนคำนวณด้วยสูตรที่ต่างกัน คุณอิ๊งเองก็ไม่คาดว่ามันจะแบบว่าเป็น เจ็ดสิบสอง แล้วก็สุดท้ายมาขึ้นภาษีเป็นสามสิบหก
ใช่จะสูงขนาดนี้ใช่ครับ เพราะว่าเราเนี่ย อ่า โอ้โห น้องๆ คือติดอยู่ใน top ห้าเลยมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
top ห้า
ใช่ๆ
top หกของประเทศที่ภาษีก็อย่างที่บอกนะครับ มันมีหลายสูตรคำนวณนะครับ มีคำอธิบายเรื่องสูตรคำนวณอยู่ อ่า แต่ว่าง่ายที่สุดเนี่ยที่เขาอธิบายกันมานะครับ ในหมู่นักเศรษฐศาสตร์ก็คือว่าก็เอาเนี่ยแหละ เอาที่เราได้ดุลลบกับที่เขาได้นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อะฮะ
ขาดกันอยู่เท่าไหร่ก็คิดไปตามนั้นเลยง่ายๆ นะครับ
อืมอืม
อ๋อ
อ่าแต่ของ
ครับ
อืม
เราเนี่ยโดนหนักทีนี้เรื่องทางเศรษฐกิจก็เรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าในตลอดระยะเวลา
อืม
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเราได้ดุลการค้าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจนติด
อื ม
ท็อป สิบ ไปเรียบร้อยนะครับก็ <coughs> ท่านนายกก็มีทางออกก็คือเจรจานะครับยังไงก็ต้องเจรจาการค้ากับทางสหรัฐนะฮะแล้วก็
ครับ อาจารย์แบบนี้มันต่อรองกันได้ด้วยเหรอครับ?
ได้ฮะเพราะว่ารัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับเขาก็ของสหรัฐก็ออกมาพูดแล้วว่าอ่าอย่าตอบโต้นะครับมาตรการการขึ้นภาษีนะครับของทรัมป์นะฮะแต่สิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือว่าเจรจาอ่าถ้าใช้
อา ครับ
อืม
ภาษาของอาจารย์วาสนาซึ่งโพสต์ไว้ก็คือว่าเขาตั้งไว้เผื่อต่อไว้เรียบร้อยแล้ว
อา
ได้ อ่าเขาตั้งเผื่อต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันน่าเป็นกังวลเด็กๆมันคือเรื่องนี้ก็คือว่าใครจะเข้าคิวไปเจรจากับใครต่ออาจารย์
ครับ
อืม
สุภวุฒิสายเชื้อเนี่ยนะครับประเมินไว้ว่าถ้าเราได้รับผลกระทบและเราต้องการที่จะยื่นเรื่องเข้าสู่การเจรจาเนี่ยอย่างน้อยต้องใช้เวลาเนี่ยถึงประมาณปีหน้า
โอ้โ
โอ้
เพราะเราไม่รู้ว่า
ฮ
โฮ
คิวมันเข้ายังไงเอาคนที่
เออ
เขาเสียดุลเยอะๆมาคุยก่อนเหรอหรือเขาจะเอา
ครับ
เออๆ
ประเทศใหญ่มาคุยก่อนหรืออย่างไรอะไรอย่างเงี้ยมิตรประเทศมาคุยก่อน
อะฮะ
most favorite nations มาคุยก่อนไหม
อะฮะ
คือมันไม่ได้มีเกณฑ์อะไรเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเรา
อ๋ออยู่
อ้อๆ
ไม่รู้ว่าเราไปเข้าแถวเนี่ย
อยู่ที่อเมริกาอย่างเดียว อา
อยู่ที่อเมริกาอย่างเดียวว่าเราไปเข้าแถวเนี่ยมันส่งผลกระทบนะครับต่อเศรษฐกิจเราระหว่างจนกว่าจะมีการเจรจาแล้วเสร็จเนี่ยเท่าไหร่ทีนี้เมื่อเจรจาเนี่ยนะครับทิศทางเนี่ยที่มีการพูดคุยกันก็คือเราก็จะต้องเปิดตลาดให้กับสินค้าอเมริกันมากขึ้นทีนี้มันก็จะเป็นสินค้าเกษตรสินค้าพลังงานสินค้าอะไรต่อไม่อะไรต่างๆซึ่งเรามีทั้ง
อ้อ อืม
trade barrier และ non trade barrier เนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ตรงนี้เมื่อมันถ้าเราจะต้องเปิดและได้รับผลกระทบกับผู้ประกอบการข้างในซึ่งอยู่ภายใต้การคุ้มกันอยู่ตรงเนี้ย
อะฮะ
เออรัฐบาลจะเข้าไปดูแลคนกลุ่มนี้ยังไงด้วยอันนี้มันก็เป็นคำถาม อี ยู เนี่ยเขาก็เอากลับใช่ไหมตั้งกำแพงภาษีกลับจีนตั้งกำแพงภาษีกลับแคนาดาเม็กซิโกตั้งกำแพงภาษีกลับเราใช้
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ยุทธศาสตร์นี้ได้ไหม
อ
อ
ยาก
า
า
ยากยากยากเพราะว่า
อือๆๆ อืม
เราพึ่งพาการส่งออกเขาสูงพอสมควรนะครับพึ่งพาตลาด
ครับ
ครับ
อืม
นะฮะ
ครับ
อ่าสองเรา
อือๆ
อาจารย์
เป็นประเทศที่อย่างที่เราบอกอ่ะสิบกว่าปีที่ผ่านมาเราทำข้อตกลงการค้าเสรีกับประเทศเพื่อนบ้านไว้แทบไม่มีเลยนะฮะมี
อะฮะ อะฮะ
อา
แค่ที่เซ็นไปก็จะมีกับศรีลังกา มีกับอ่ากลุ่มประเทศยุโรปเหนืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อียูก็ยังไม่แล้ว
ครับ
ครับ
เสร็จเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้วิธีการว่า
อือฮึ อืม
เออกูไม่ง้อก็ได้อ่ะขึ้นกลับเลยแล้วก็ไปหาตลาดที่อื่นเราก็ทำลำบาก
อ๋อ
เราก็ทำค่อนข้างลำบาก่
ใชๆ
สองหมอบ
ครับ
หมอบไหมเออถ้าสู้ไม่น่าจะเป็นไปได้หมอบไหม
อา
หมอบก็จะให้ทำยังไงล่ะ
อา
อยู่เฉยๆมันก็ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรแน่ๆ เพราะว่าส่งผลกระทบต่อ
ครับ
ตัวเลขการส่งออกเนี่ยค่อนข้างสูง ก็มีอย่างเดียวครับ คือเราก็ต้องเจรจา
เจรจา
นะฮะ
ครับ
อืม
เราก็เป็น option
อืม ๆ
อือๆ ๆ ๆ
ทางออกเราอะไรทำนองนี้ส่วน
ครับ
อืม
บ้านๆที่น้องน้องพงษ์ถามว่าบ้านๆจะได้รับผลกระทบยังไง
เอออย่างพวกเราแบบนี้อาจารย์
มันก็ผลกระทบ มาเป็นลูกโซ่ไงก็คือว่าถ้าผู้ประกอบการที่ทำการส่งออกใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
ได้รับผลกระทบมันก็มีผลกระทบต่อการผลิตการจ้างงานห่วงโซ่อุปทานของสินค้าตัวนั้นๆก็จะได้รับผลกระทบอ่ะยกตัวอย่างข้าวอย่างเงี้ยข้าวโดน
อืม อา
ครับ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหชาวนาผู้ส่งออกนี่กระทบกันทั่วแน่นอนถ้าคิดเป็นจำนวนประชากรก็ค่อนข้างเยอะตรงนี้ก็หมายความว่ากำลังการบริโภคตรงนี้จะหายแต่ในทาง
ครับ อา อือ ๆ ๆ ๆ อืม
อะฮะ
เศรษฐศาสตร์ก็จะมีการมองในอีกสองมิตินะครับก็คือจะเกิดอะไรขึ้นกับสหรัฐ
อะฮะ
สหรัฐเนี่ยน่าจะเกิดเงินเฟ้อนะครับในขณะที่ป่ระเทศต่างๆที่เป็นคู่ค้าที่โดนมาตรการเนี่ยก็จะเกิดเงินฝืด
ใช ครับ
อะฮะ
นะฮะเราก็ต้องเตรียมรับมืออันนี้ก็คือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคนโดยทั่วๆไปก็คือว่าเงินมันก็จะหายไปจากระบบอ่ะและนี่คือสภาวะที่เราเจอมาโดยตลอดในระยะเวลาหลายปีโดยเฉพาะหลังโควิดก็คือ
อืม ครับ
อาจารย์พงขอความรู้อีกนิดหนึ่ง
เงินหายไปจากระบบอ่ะเงินมันไม่คล่องมือไม่มีใช้คล่องเข้าถึงเงินลำบากอะไรทำนองนี้นะครับ
อือ ๆ ๆ อืม อืม
อาจารย์พงษ์ขอความรู้อีกนิดหนึ่งเพื่อให้เห็นภาพชัดเจน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเออจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม อืม
อย่าง อย่างเช่น อ่า อย่างเช่น เรื่องข้าวอะอาจารย์ เราส่งข้าวหอมมะลิไปที่อเมริกาเนี่ย คือเป็นอันดับ หนึ่ง เนาะ ทีเนี้ยพอภาษีมันขึ้นสามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เนี่ย ขอ ขอไล่ตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะอาจารย์ คือชาวนาเนี่ยทำไร่ไถนา เอ่อ สีข้าว ส่งข้าวเข้าโรงงาน โรงงานส่งออกไปขาย สมมุติปกติเนี่ย เอ่อ เขา เขาส่งออก หนึ่งร้อย บาทเหมือนเดิม อ่า สมมุตินะอาจารย์
อืม
เขาก็ต้องขายในราคา หนึ่งร้อยสามสิบหก บาท ถูกต้องไหมครับ แล้ว แล้วชาวนาได้รับผลกระทบยังไงครับอาจารย์?
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องก็ต้องขายในราคาหนึ่งร้อยสามสิบหกบาท
ขาย ร้อยสามสิบหกบาท
อ่ะมันก็
ทีทีนี้
อ่าสามสิบหกบาทเนี่ย
อือฮึ
ก็คือภาษีที่ทางสหรัฐคิดเป็นพิกัด
อา
อะฮะ
ศุลกากรทางสหรัฐคิดถูกไหมฮะ
อะฮะ
อ๋อ
ทีนี้ผลกระทบของมันก็คือว่าคุณจะขายได้ไหมล่ะถ้าราคามัน
อ๋
อา
สูงขึ้นขนาด
อ ของมันแพงเนาะ
เออ
ประเทศ
ใช่ไหมมัน transfer ไปสู่
ประเทศอื่นที่นำเข้าข้าวมาจะถูกกว่า
มัน transfer ไปสู่ผู้บริโภคอเมริกัน
อ๋อ
แล้วลอง
อืม
โอเค
คิดดูว่าเรากำลังเจอคู่ค้าคู่แข่งบางประเทศที่อาจจะโดนภาษีน้อยกว่าแต่เวียดนามเนี่ยเป็นคู่แข่งส่งออกเราอยู่แล้วอันนั้นโดนหนัก
อืม
ครับ
อืม
กว่าเราแต่มัน
อ
อืม
มีพวกที่เป็นคู่ค้าส่งออกที่โดนน้อยกว่าเราสินค้าเขา
า ครับ
อืม
ก็จะถูกกว่าเราโดยเปรียบเทียบ
อืม
อ่าตรงนี้ก็จะทำให้เราได้เปรียบแต่ข้อดีก็มีนะครับข้อดีก็มีอ่าคือถ้ามองดูแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้อยู่ตรงที่ว่าไอ้ประเทศที่เป็นคู่แข่งเราส่วนใหญ่จะโดนหนักกว่าเราอย่างเวียดนามอย่างเงี้ยโดนหนักกว่าเราจีน
อ๋อ ครับ อืม อ
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยโดนหนักกว่าเราจีนนี่โดน
ืม
อืม
รวมๆเนี่ย ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่ามันมีที่
อืม
อืม
ขึ้นก่อนหน้านี้อยู่แล้วแล้วขึ้นรอบนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
มันก็จะทำให้โอกาสว่าถ้าเราดู across the board เนี่ยก็คือโดนกันทั่วหน้าในอัตราที่ไม่เท่ากันเนี่ยนะฮะ
อือฮึ ครับ
เราอาจจะยังคงมีอัตราที่ถูกกว่า
อา
ผู้ค้าอื่นๆก็ยังพอที่จะแข่งขันได้บ้างอะไรทำนองเนี้ย
อ๋อ
แต่ว่าหลายคนก็มองว่าก็ต้องดูสถานการณ์ว่า
โอเค ครับ
เอ๊ะ ชาวอเมริกันเนี่ยจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไง
อ๋อของเราขายแพงขึ้น
อา
ทำให้ชาวนาเนี่ยอาจจะปล่อยของออกไปต่างประเทศไม่ได้ อาจารย์แต่ทีเนี้ยคือถ้าดูตามข้อมูลที่สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเขาบอกเลยนะ
ครับ
เขาบอกว่าการเก็บภาษีส่งออกข้าวไทยโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิที่มีสัดส่วนในตลาดอเมริกาปี หกเจ็ด เนี่ยสูงกว่า แปดแสนห้าหมื่น ตัน และราคาปกติเฉลี่ยอยู่ที่ตันละ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน เหรียญ เมื่อถูกเรียกเก็บภาษีเพิ่มเป็น
อืม
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ราคาข้าวหอมมะลิของไทยในตลาดสหรัฐขึ้นเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญทันที เขาบอกว่าเป็นราคาที่สูงมากเมื่อเทียบกับราคาข้าวหอมของเวียดนามที่มีการนำเข้าเฉลี่ยต่อปี
อืม
สี่หมื่น ตันเท่านั้น เวียดนามถูกเรียกเก็บภาษีสูงกว่าไทยอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาข้าวหอมเวียดนามอะเฉลี่ยอยู่ที่ตันละ
อืม
หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เหรียญเท่านั้น
อือฮึ
เลยทำให้ผู้บริโภคน่าจะลดการซื้อข้าวหอมมะลิของไทย หันไปซื้อข้าวหอมมะลิของเวียดนามแทน
เป็นไปได้
เวียดนาม
เป็นไปได้เป็นไปได้แต่อันนี้เราดู
อืม ๆ
อ๋อ
เฉพาะสินค้าจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าดู across the board นะ
ครับ
ดูสินค้ารวมๆอื่นๆเนี่ย
ครับ
ก็เวียดนามก็โดนหนักกว่าเรา ก็หนึ่งในวิธี
ใช่
อืม
การก็คือเราก็ต้องแข่งขันกับประเทศที่โดนจัดหนักนิดนึง
อ๋
นะครับ กับระหว่างนี้
อา
อ
สิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็คือเราก็ต้องหาตลาดใหม่นะครับเพิ่มมากขึ้น
อา
อืม
ไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
แต่ว่า
ครับ
ในทางกลับกันหลายท่านก็มองว่าตอนนี้ทุกประเทศหาตลาดใหม่หมด
อืม
อือฮึ
และบางประเทศที่มีศักยภาพในการผลิตสูงๆอย่างจีนเนี่ยนะครับ
หาพร้อมกัน
ก็ต้อง
อา
ทุบให้สินค้าเนี่ยหาทางออกให้ได้ ถ้าส่งไปสหรัฐแล้วมีปัญหา
ๆครับ
ก็ต้องหาทางใหม่
ครับ
เขาก็กังวลกันเรื่องมาตรการการทุ่มตลาดของสินค้าจีน
อ๋อ
อ๋อ
ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อาครับ
อ๋อ
มันไม่ใช่แค่ภาษีตรงนี้อย่างเดียวที่จะเป็นผลกระทบโดยตรงเนี่ย
อืม
มันยังมีผลกระทบจากการทุ่มตลาดนะครับของสินค้าโดยเฉพาะสินค้าจากจีนเนี่ยเข้ามาในบ้าน
อืม ครับ
อาจารย์ทุ่มตลาดมันคือยังไงอะครับ?
เราด้วย ทุ่มตลาดก็คือว่าเร่งผลิตออกมาแล้วก็ขายในราคาที่ถูก
ถูกกว่า
ถูกกว่านะฮะ
อ๋อ
อย่างของบ้านเราเนี่ยปัญหาก็คือว่าเศรษฐกิจไม่ดีปั๊บโรงงานมันชะลอการผลิตเนี่ย
อืมๆ ครับ
ใช่ไหมจากศักยภาพผลิตได้ร้อยตอนนี้ผลิตได้แค่ห้าสิบเพราะส่งออกไม่ได้กำลังการ
อา
อืมๆ
บริโภคในประเทศมันต่ำแต่ว่า
อืม
อะฮะ
ในประเทศจีนเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำก็คือจะสนับสนุนให้ผลิตมากขึ้นเพื่อให้ต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยถูกลง
ครับ
เพื่อไม่ให้เศรษฐกิจของเขาเนี่ยดับ
อ๋อ
อืม
อา
ก็อย่างน้อยผลิตให้มันมากขึ้นเพื่อให้ต้นทุนต่อหน่วยถูกแล้วก็ฟลัดสินค้าเหล่านี้เนี่ยไปสู่ต่างประเทศนะครับอันนี้ก็คือใช้กลไกราคาธรรมดาในการทุบหรือ
อืม
อัน
มันก็อาจจะมีมาตรการอื่นที่จีนอาจจะสนับสนุนผู้ประกอบการใช่ไหมครับ
อะฮะ เออ
อืม
ในการที่จะพุชสินค้านะครับก็คือมีการ subsidize มีการให้การสนับสนุนต่อเรื่องต้นทุนเพื่อที่จะให้ export ได้มากขึ้นและสามที่เป็นกังวลก็คือว่าเราจะถูกมาตรการซ้ำซ้อนไหมเพราะว่าจากตัวเลขการส่งออกเนี่ยมันมีสินค้าจีนที่พูดง่ายคือใช้
ครับ อืม ครับ
flag of convenience อ่ะ
อะฮะ
คือใช้เราเป็นประเทศ springboard ในการส่งออกไปอเมริกาอีกทีหนึ่ง ซึ่ง
อืมใช่
อะฮะ
ๆ
มูลค่าตรงนี้ก็เยอะอยู่ หลายคนก็มองว่า เอ๊ะ เราจะถูกมาตรการตรงนี้เพิ่มเติมไหม คือถ้าจีนยิ่งทุ่มตลาด ยิ่ง push ให้
อือฮึ
สินค้าของตัวเองผ่านด่านอื่นๆ
อืม อืม
เข้าสู่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะ
อะฮะ
มันก็จะยิ่งทำให้ประเทศเหล่านั้นเนี่ยโดนเพ่งเล็งมากขึ้นไหม
อื
อา
นะครับ คือตอนนี้ฝุ่นยัง
ครับ
ม
ตลบอยู่อ่ะ มันก็
ครับ
definite ไม่ได้ แต่ถามว่าเกิดแรงกดดันแน่นอนไหม
<chuckles> ใช่ๆ
เกิดแรงกดดันแน่นอนนะครับ
อืม ครับๆเห็นว่าคุณอิ๊งจะให้อาจารย์พันศักดิ์
เอ่อ นัก นักวิชาการบางคน อืม
วิญญรัตน์เนี่ยเป็นเหมือนคณะเจรจา เขา เขาเรียกว่าเป็น เป็นหัวหน้าทีมที่
อ๋อ
ที่ ที่จะไปแบบสร้างการต่อรอง สร้างการเจรจากันนะฮะ แล้วก็เรื่องการหาตลาดใหม่ในแถลงการณ์ของนายกเมื่อเช้านี้ก็มีออกมาเหมือนกันครับอาจารย์ ที่จะต้องมองตลาดใหม่ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าตลาดที่อเมริกามันเป็นตลาดใหญ่ที่จะต้องเจรจากันต่อไป คุณอิ๊งก็ยังยืนยัน
ต้องวิ่ง
เออ ยังคงยืนยันนะว่าไม่ต้องห่วง อย่าห่วง
นะห่วง ต้องห่วง
ห่วง <laughs> ครับ
แต่เผอิญว่า ท่านนายกพูดไม่อย่างนั้นไม่ได้ไง ใช่ไหม
เออใช่เปล่า
ว่าแบบตาย
ต้องให้ความเชื่อมั่น
ในฐานะ
โอ้อีแป๊
ใช่ไหม?
ผู้นำใช่ไหม
กจะแตกชิบหายแล้ว ไม่ได้ไง
เออ
เออเออ
เป็นนายกก็พูดไม่ได้ แต่ถามว่ามีมาตรการการรองรับเพื่อให้เกิดผลกระทบน้อย
อ๋อ
ครับ
ที่สุดไหม อันนี้
ครับ
เท่าที่ดูจากแถลงการณ์ที่ออกมาอย่างรวดเร็วนะ ผมคิดว่า
อือ ๆ ๆ
<coughs> และถ้าเราตามข่าวเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าตั้งแต่ทรัมป์รับตำแหน่งเนี่ย รัฐบาลก็ส่งคนไปล็อบบี้
อืม
ครับ
ทางกระทรวงการ
ใช่ ๆ
อ่า กับกระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็มีการยื่นข้อเสนอในเรื่องของการเจรจา
อือ ๆๆ
อืม
อืม ใช่
ไปเรียบร้อยแล้ว ทางเอกชนบ้านเราก็มีการพูดคุยกับทางรัฐบาล
ครับ อา
แล้วก็จริงๆมี action plan นะครับ ต่อสินค้าที่จะมีการเปิดให้สินค้าสหรัฐเข้ามาอะไรต่างๆ
อืม
เพื่อเป็นการยืดหมูยืดแมวกันยังไงเนี่ย
อืมอืม
ครับ
หรือเราจะมีมาตรการต่างๆในการเขาเรียกว่าลด
ครับ
อ่า non trade barriers นะฮะ อย่างเช่นเนื้อหมูอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม
เราไม่ได้กันเขาด้วยภาษี
อืม
แต่เรากันด้วยนโยบายที่ว่าเราไม่รับเนื้อที่
ครับ
อืม อืมอืม
ใช้สารเร่งเนื้อแดงอย่างเงี้ย
อา
อืม
อ่า อะไรแบบเนี้ยนะฮะ
อา
มันก็เลย อ่า เป็น non trade barrier อ่า เขาเรียกว่า non tariff barriers นะครับซึ่ง
ครับ
ครับ
ตรงเนี้ยเราจะผ่อนปรนยังไง คิดว่าความพร้อมและความรู้ความเข้าใจต่อความได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ย โอเค ทีมเข้าใจดี แต่ผมว่าเป็นกังวลเรื่องนี้แหละ
ครับ
ว่าไอ้คิวที่มันจะได้คุยเนี่ยเมื่อไหร่
อืม
อืม
เพราะตอนนี้ทุกคนมันต้องวิ่งไปคุยแล้วล่ะ
อืม คือ ครับ ใช่
นะฮะ
ๆ
อาจารย์การ
คืออย่างไทยเองบอกว่าเตรียมการเรื่องนี้ไว้ สาม เดือนแล้ว เรื่องการ
อา
หาข้อเสนอปรับสมดุลทางการค้ากับสหรัฐเนาะ คือหารือมาตั้งแต่เมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมาแล้ว คือหารือไม่ ไม่ คือมันก็สำคัญต้องทำ แต่ไอ้คิวที่จะได้คุยอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย
อืม
หลายคนก็บอกว่าโอ้โฮ
มันคือเมื่อไหร่
แล้วภาษีนี่มันเตรียมจะขึ้นแล้วนะ
แบบนี้มันต้องใช้ทักษิณคอนเน็กชันไหมอาจารย์?
อุ๊ย
ต้องใช้ทักษิณ connection ไหม ถ้ามีก็ใช้ได้ควรจะใช้
อา
อา ครับ
ควรจะใช้ครับ ต้อง ต้องใช้ทุกวิถีทางให้เข้าคิวได้เร็วที่สุด
อา
อา ครับ
อ่า แล้วก็
ๆ
แต่
ต้องใช้ไพ่มิตรประเทศเนี่ยแหละ นะฮะ
อืม
แล้ว
อืม
มันมันเอออีกเรื่องหนึ่งคือมันมีเรื่องของความเป็นการเมืองด้วยนะ
อือฮึ
ว่าทำไมบางประเทศแถวเนี้ยโดนหนัก
อืม ใช่ๆ
อาทำไมอะอาจารย์?
กัมพูชาโดนหนัก
อืมๆ
ผมว่าเพราะเราเข้าเข้าใกล้จีนมากเกินไป
อืม
มันไม่ได้เจือปนมันไม่ใช่เรื่องแค่เศรษฐกิจอย่างเดียวอ่ะผมคิดว่ามันมี
อ๋อ
ครับ
นัยยะของทางการเมืองด้วย
รวมอยู่
อ
ส่วนหนึ่ง
ด้วย อา
ที่พยายามจะบอกว่าเองไปใกล้ชิดเขามากเนาะทั้งๆที่เองอ่ะได้ดุลการค้าดุลการค้าข้าพเจ้าแต่ไปเสีย
า ครับ เออ
เยอะ
ดุลการค้าทางนู้นยังจะเอนไปทางนู้นอีก
อ๋
เออ
อ่าอันนี้ก็
อ
มันมัน
จะเป็นการบีบเพื่อให้แหมกลับมาหน่อยดิ
ครับ อา
ประมาณเนี้ยผมผมผม
เออ
เออใช่
คิดว่ามีนัยยะตัวนี้
ๆ ๆ ๆ ๆ
ๆอืม
อยู่ถ้าเราดูจากตัวเลขนะเออ
ๆ อืม ๆ ครับๆอาจารย์
มันเป็นแผนล่อให้มาคุยไหมอาจารย์?
อะไรนะฮะ
ก็อย่างงั้น
มันเป็นแผนล่อให้มาคุยไหม?
เป็นแผนล่อให้มาคุย
โอ้ยทุกคนวิ่งไปคุยอยู่แล้วล่ะ <laughs> ไม่ต้องล่อเลย
<chuckles>
<laughs>
ไม่ต้องล่อ
เนาะ
อาจารย์
เลยเขาเอาจริงแล้วอย่างเงี้ยทุกคนต้องต้องวิ่งไปคุยแล้วล่ะฮะ
ฝ่ายค้านเขาบอกว่ารัฐบาลโดยนายกเนี่ยตกใจน้อยเกินไป
อืม
แน่คืออย่างที่ผมบอกว่าตกใจมากเกินไปมันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ
อืม ๆ ๆ ครับ
อ่าเพราะว่าอย่างเนี้ยหุ้นดีดลงทันทีสิบสองจุดต้อนรับ
ครับ
ใช่ครับ
เลย ใช่ไหมฮะถ้ารัฐบาล
อืม
เออ
บอกอกอีแป้นจะแตกจะชิบหายแล้วเนี่ยคุณคิดดูมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อความมั่นใจ
<laughs> ความเชื่อมั่นมันจะหายไป
อ๋อ
เออ
เออเพราะฉะนั้น
ผมเข้า เออ
แต่ว่าแถลงการณ์ที่ออกมาเนี่ยผมคิดว่าก็สะท้อนแล้วล่ะแล้วถ้าใครที่ตามข่าวเรื่องนี้มาโดยตลอดเนี่ยก็คิดว่ามี
อืม ครับ
เออๆ
การพูดคุยกันอยู่เนืองๆเนาะ
อ
อ่า
อืมๆ
า
ก็คงจะมีมาตรการการต้อนรับเอ่อการรับมือแต่ว่าสิ่งที่มันสำจำเป็นที่สุดก็คือว่าจะได้แทรกคิวอ่ะเข้าไปคุยเมื่อไหร่
ครับ
เมื่อไหร่
ครับ
แล้วไอ้ระหว่างเนี้ยมันใช้เวลาเท่าไหร่ถ้ามันพ้นปีนี้ไปถึงปีหน้าเหนื่อย
ครับ อือ ๆ